สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะพามาเบิ่งสร้อยทองอยู่ทุ่งนาจ้า นี่เฮาปลูกอยู่ทุ่งนาก็ได้เด้ค่ะเพราะสร้อยทองเพิ่นเป็นพืชทนแล้งทนฝนจ้ะ เห็นบ่ค่ะ มีน้ำอยู่ข้างๆพร้อมเฮาก็เอาน้ำลงข้างๆร่องกลาง อันนี้ก็ ต้นพันธุ์เพิ่นเนาะค่ะ อยู่ ปลูกใส่กับป่าเขาเด้พี่น้อง 2 in 1 นะคะปลูกสร้อยทองได้กินข้าวพร้อม นะคะ อันนี้เขาตัดดอกออกแล้วนะคะ มีแต่หน่อล้วนๆเลยนะคะ งามงามค่ะคุณนะเขียว ปลูกใส่ อันนี้ ดอกตัดบ่เบิดค่ะ ปลูกใส่นาเขาเนาะค่ะ ภูเขา หญ้ากำลังเอาหน่ออยู่ บำรุงค่ะ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ย ต้นยาวรากแน่นเลยนะคะ สั่งกับเฮาบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง นะต้นยาวเดี๋ยวหนูเอาให้เบิ่ง ชึบ ค่ะรากแน่นๆ ต้นนี้ประมาณ 2 คืบมือพุ่นนะคะ2 คืบพุ่นนะคะ1พุ่นนะ2พุ่นนะคะ รากแน่นๆเลยนะคะ สนใจกะ 0885093770 นะคะ พี่น้อง ID ไลน์กะ 0885093770 หรือว่าเพจบ้านไร่ไปเขานะคะ ตอนนี้ สร้อยทองพร้อมส่งนอละ 1 บาทค่ะพี่น้องนอละ 1 บาทเท่านั้นนะคะ ทักได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ